เอาหน้าตั้งมาเชียววิ่งหน้าตั้งอะไรจ้า ดีใจอะไรลูก ไหนคุยก่อนคุยก่อน ดีใจอะไร ฮะหนูใกล้จะได้บ้านอยู่แล้วเย้เย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้องลิซ่าเสียนทองแฟมิลี่ลิซ่า เฮ้ย อะไรอ่ะ กินหญ้าเหรอลูกหืม หืม สวัสดีค่ะ นี่นี่ นี่ เฮ้ย หืมหืม อะไร อะไร เฮ้ยโอ้โห เคยเห็นแต่ม้าบินนี่จะเป็นช้างบินแล้วเหรอลิซ่า ฮะ คุยใหญ่เลยคุยใหญ่ คุยเก่งไง ลิซ่าหน่อย เฮ้ย คุยเก่งนะเราเนี่ย ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้คุยเก่ง เนี่ย ฮันเน่ดูดูดูฮันเน่ ฮะจะเอาเข้าปากเหรอจ๊ะ เฮ้ยเอาเข้าปากไหมอ่ะอุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ฮันเน่เอาเอาเอาโอ้โห งับ กินได้เหรอลูก หนูกินเป็นเหรอลิซ่า เฮ้ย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 จุ๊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 อู้ ฮะ มานี่เลยเอาจุ๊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 โอ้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  ฮันนี่ อะไรอ่ะ ฮะอะไรของหนูเนี่ย ฮะ โอ้โอ้ เฮ้ย ดู ดูดูสาวน้อย ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ อันนี้ดูดู ดูนี้ ประตูกั้นเราเอาไม่อยู่แล้วนะ พ่อพ่อจ๋าต้องใช้เชือกอีกมัดอีก อีกเส้นหนึ่งไม่งั้นลิซ่าขโมย ขโมยออกไปเที่ยวแน่นอนเลย อุ้ยอุ้ยดูคุยเก่งด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะลิซ่า มาแล้วโอ้ยวิ่งไปไหนเนี่ย อะเฮ้ย เฮ้ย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 จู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  โอ้ อะไรของหนู โอ้ดีใจอะไรวันนี้ เอาหน้าตั้งมาเชียววิ่งหน้าตั้งอะไรจ้า หนูดีใจอะไรลูกฮะ ดู เรือค่ะโอ้ วิ่งหน้าตั้ง โอ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วเอาเอาจุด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  ดูวันนี้ไม่รู้ดีอกดีใจอะไร ดู วิ่งสามตลบแล้ว ไหนไหนมาบอกบอกดูสิดีใจเรื่องอะไรลิชา หืม นะหนูดีใจอะไรลูก อุ้ยอุ้ย หืม หืมดีใจอะไรลูก ไหนคุยก่อนคุยก่อน ดีใจอะไร ฮะหนูใกล้จะได้บ้านอยู่แล้วเย้เย้ ลิซ่าดีใจไหมลูกอุ้ยอุ้ยดูดู โอ้ โอ้ดีใจ อ่าอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วันลิซ่าจะได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว ไหนไหนมาคุยให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิลิซ่า ฮะ ยายหมู ยายหมูอ้วน ลิซ่า ลิซ่าหมูอ้วน ว้าโอ้โห อยู่ เลี้ยงช้างดีๆกลายเป็นหมูซะงั้น ไหนไหนลิซ่า ไหนมาคุยก่อนเร็ว เอามุดเอาออกไม่ได้ ฮะ เนี่ย สาวน้อยเขาดีใจ อีกไม่กี่วันจะได้มีที่กว้างอยู่แล้วอุ้ยดูอุ้ยอุ้ยนักเลงด้วยนักเลงด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขยะของแม่นะนั่น ลิซ่า อย่านะอย่านะ หยุดเลยนะ ไม่นะ ฮะ ดู อันนี้ไอ้โห โอ้ดู โอ้ เดี๋ยวคุยใหญ่เลยค่ะดีใจ คุยใหญ่เลยนู่นนู่นนู่นบ้านของหนูลิซ่า เป็นรูปเป็นร่างแล้วเฮ้ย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 จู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  ไอ้ คุยใหญ่เลยคุยใหญ่เลยฮะฮะคุยอะไรฮะจะคุยอะไรให้ท่านผู้ชมฟังหืมหืมฮะฮะ อุ้ย อุ้ยเสียงไม่ออกหืมหืม อันนี้หืมหืมหืม อันนี้ ไหนคุยออกยัง โอ้ขี้โม้นะเนี่ย หืมขี้โม้ โอ้กลายเป็นคนขี้โม้ วิ่งวิ่ง อู้วิ่งที ขาหลังสะเทือน ไปแล้วนู่นนู่นนู่นไปคุยโม้ให้พ่อจ๋าฟังแล้วนู่นหืม หืม คุยโม้ให้พ่อจ๋าฟังแล้ว หนูมีข่าวดีจะบอกนะพ่อนะ
ข่าวดีอะไรครับ
บ้านเราใกล้เสร็จแล้วนะพ่อนะ ใช่ไหม ใช่ไหมลิซ่าบ้านเราใกล้เสร็จแล้วหืม หืม จริงไหม <laughs> อุ้ย โอ้โห ช่วงนี้ต้องเว้นระยะห่าง <laughs> เว้นระยะห่างลิซ่ากับพ่อจ๋า เฮ้ยไม่ยอม เราจะมีบ้านใหม่อยู่แล้วเหรียญทองก็จะหายแล้ว ไปแล้ว <laughs> แม่สาวขี้โม คุยเก่งมากแล้วก็เสียงก็เริ่มออกแล้วนะคะ โอ้โห เนี่ย <laughs> เอ็นดู ไปแล้ว โม้ให้พ่อฟังแล้ว อะไรจ๊ะ อะไร ฮะ เน่หันหน้ามาคุยกันสิลิซ่า อะไรเนี่ยหันก้นมาคุยกันเนี่ย หืมจ๊ะ <laughs> ฮะ โอ้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วจะได้บ้านอยู่แล้วรู้แล้ว อืม <laughs> ดีนะล่าเริงสดใสมาก หนูน้อยหนูน้อยลิซ่า ว่าไง เนี่ย อะไรอะไรอะไร <laughs> เอ๊ะ
ลิซ่าโอ้ไม่ได้มีเวลาให้ลูกสาวน้อยเลย
<laughs> เดี๋ยวดูดูกับ
เหรียญหายก่อน
ดูมุมปากเขาอะ อมยิ้มเหมือลิซ่าอมยิ้ม ดีใจอะไรอยู่ในใจนะเฮ้ย โอ้ยสาวน้อยสาวน้อย ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะให้กับน้องลิซ่าแล้วก็พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะคลิปวิดีโอของน้องลิซ่านะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย